ดู ตอนไผ่กิมซุงครับ อันนี้ สองอาทิตย์ครับผม กำลังเกิดรากฝอยแต่ว่า รากย่างดินบ่ฮู้ว่าสิเกิดบ่เกิดครับ ตัวนี้ เพิ่งไม่ถึงห้านาทีเมื่อกี้ครับ เป็นดินเนี่ยครับดิน ดินแล้วขึ้นไปพันเลยครับก็ไม่มัดไปเลยไม่ยากครับแต่ก่อนผมใส่ฝอยฝอยมะพร้าวครับกับบ่ติดครับ ที่นี่ครับนี่แห้งๆนี่ บ่ติดครับ ถึงจะพา ก็ยังบ่ติดอีก ผมปาดนี่ แล้วก็บ่ติดอีก ผมก็เลยหา ฤดูกาลนี่ครับ มันจะออกห่างจังสิ ถ้ามันออกห่างสิโอกาสติดนี่เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับนี่นี่ห่างนี่ห่างมันครับเห็นบ่ นี่ก็ห่างกันมานี่มันเริ่มแห้งแล้วเพราะว่าฝนหยุดไปสามมื้อ แต่ก่อนเนี่ยมันตาจะพุ่งเลยครับมันตัดออกมาจากนี้ครับ เนี่ยมาเบิ่งคู่มันครับนี่คู่มัน นี่ตัวนี้สองอาทิตย์นี่ นี่สองอาทิตย์ครับนี่ สองอาทิตย์นี่ครับตัดออกมาจากกันเนี่ย ตัดออกมาจนตัวนี้ละตัวนี้ ตัวนี้ต่อกับตัวนี้ครับตัวนี้ต่อกับตัวนั้น นี่สองอาทิตย์นี่มันแท่งสูงสูงมากครับจนมันเหี่ยว นี่สองอาทิตย์แต่มันจะติดมาอย่างครับนี่นี่ติดแล้วนี่ นี่ตัวนี้ยังไงก็ติดครับนี่ลงกระถางเลย เอาซ้ำไว้ในกระถางเลยครับ ตัวนี้ซ้ำในกระถาง เกิดนอทั้งปีแล้วครับนี่ปลูกปีเดียวนี่ กินโอ้สามสิบนอละมั้งนี่ถ้านอขนาดนี้แปดสิบบาทได้ครับนี่ถ้านาแรงนี่นี่นอขนาดนี้ นาแรงหกสิบบาทแต่ว่าตอนนี้น่าจะยี่สิบบาทครับ น่ายี่สิบบาท นอนี่แพงอยู่ นี่ ต้นพันธุ์มันต้นแรกครับ นี่ผมเอามาปลูกต้นแรก น้อยนะครับนี่ ครับ นี่ต้นพันธุ์มันต้นแรก ต้นพันธุ์ต้นแรกเลยละ นี่ต้นพันธุ์มันต้นที่มาปลูกครับ ขี้ไก่ครับนี่ขี้ไก่ ขี้ไก่มาใส่ กระสอบขี้ไก่เบิดเลยอ้อมมือนี่มันจะขี้ไก่เบิด โอ้หลายอยู่เลยครับนี่โอ้ถึงหลายอยู่ สามสิบนอละปีเดียวนี่ ปล่อยมีแค่ลำเดียวนี่ลำเดียว ลำนี้น่าจะประมาณ สามเดือนสี่เดือนนะครับ นี่ลำตัดออกมาว่านนะครับตัวนี้ ปลายตัดออกแล้ว มอยขึ้นสูงครับมันอยู่กลางบ้านไว้กินครับผม ติดแน่นอนครับตัวนี้ ตัวนี้ติดแน่นอนนี่ยิงติดเลยครับ เนี่ย สองอาทิตย์ครับแต่มันจะมีหากครับมันไม่อยากได้มีหาก แต่มันมีหากมันโอกาสติดนี่โอ้หน่อยแห้งพี่น้องหน่อยอีหลี ลองมาแล้วผมลองมาแล้วก่อนนี่แหละ ลองมาแล้วโอเคครับผม สบายดี